สวัสดีค่ะ มาถึงดวงความรักของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแจ้งนะคะสำหรับ ใครที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับการดูเป็นราศีหรือลัคนานะคะ แม่หมออิงตามราศีนะคะ แต่ถ้าใครรู้เวลาตกฟากเวลาเกิดนะคะ ก็สามารถที่จะดูเป็นลัคนาได้ ดูควบคู่กันไปได้ แต่ถ้าไหนที่มันแม่นรู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเราอะค่ะ ยึดอันนั้นก็ได้ แล้วอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ แม่หมอก็ได้ใส่ข้อมูลไว้ข้างล่างคลิปแล้วนะคะ อยากให้คลิกเข้าไปดูนะคะ ก็อาจจะขออนุญาตไม่ตอบคำถามนี้นะคะ เพราะว่าเราได้ลงรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปแล้วนะคะ มาดูนะคะ ดวงความรักนะคะของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหาเดือนนี้กันเลยนะคะ รู้สึกว่าเหมือนตอนเนี้ยตัวคุณเองนะคะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะทำอะไรที่ ลับหลังหรือว่าทำอะไรที่ลับๆล่อๆอยู่นะ ตัวคุณเองน่ะนะคะ เพราะว่ามันก็อย่างที่บอกคุณได้เจ็ด อ่า เจ็ดดาบมานะคะ อืม เหมือนผู้ชายคนเนี้ยกำลังทำอะไรน่ะ หอบเหมือนว่าขโมยหรือว่าทำอะไรที่มันไม่ค่อยถูกต้อง ทำอะไรเหมือนตัวมันขึ้นอยู่ที่ตำแหน่งคุณเนาะ อาจจะเป็นตัวคุณเองอะเนาะ ทำอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่กับตัวแฟนของคุณเองนะคะ หรือว่าอย่างที่บอกว่าบางทีคนโสดเนี่ย คุณก็มีโอกาสนะคะที่คุณน่ะ คนที่คุณคุยอยู่ตัวคุณคุยกับใครอยู่คุณก็อาจจะมีคนคุยของคุณอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะ คุยกับคนอื่นไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ ไม่แปลกนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ ที่เราจะคุยกับใครก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในสภาสถานะโสด นั่นหมายความว่าเรายังมีโอกาสที่จะเลือกได้นะคะ อืม ในตอนนี้นะคะสำหรับคนโสดและคนมีคู่เองนะคะ เขาบอกว่านะคะ เอ่อ Justice มาสิ่งตอนเนี้ยเหมือนกับว่าคุณมีเรื่อง มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่จะต้องให้เลือกนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนโสดเนี่ยนะคะ มีคนเข้ามานะคะ คนสองคนนะคะ เป็นคนลักษณะธาตุดินกับธาตุไฟเนี่ยเข้ามานะคะ อาจจะให้คุณจะต้องมีการตัดสินใจให้คุณเลือกนะคะ ไพ่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ อยู่ในกำมือคุณ อำนาจในการตัดสินใจอยู่ในกำมือคุณนะคะ แต่เขาบอกว่าการตัดสินใจนั้นนะคะ เห็นตาช่างไหมคะ คุณจะต้องตัดสินใจด้วยเหตุผลให้ยุติธรรมที่สุดนะคะ ให้ชั่งน้ำหนักนะคะ ระหว่างความถูกต้องนะคะ ระหว่างอะไรที่มันดีไม่ดีนะคะ ให้ชั่งน้ำหนักให้มัน ยุติธรรมที่สุดในการตัดสินใจนะคะ ให้ชั่งน้ำหนักเยอะๆนะคะ ค่อยๆติตรองในการตัดสินใจอะไรนะคะ ว่าเราจะเลือกใครหรือจะทำยังไง หรือว่าจะก้าวเดินไปข้างหน้า หรือว่าจะหันหลังให้กับมันนะคะ อืม สำหรับคนมีคู่นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอะไรลับหลังแฟนคุณนะคะ หรือว่าตัวแฟนคุณเองทำอะไรลับหลังเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า อืม ที่ผ่านมานะคะ มันมีทั้งคน คนเก่าและคนใหม่เข้ามานะคะ อาจจะต้องให้เราต้องตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะ เลือกที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ อืม นะคะ เลือกที่จะจบสัมพันธ์แล้วเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะ เหมือนก็จะรู้อยู่แล้วอ่ะว่าความสัมพันธ์อ่ะ บางความสัมพันธ์มันต้องจบไปอยู่แล้ว มันไม่ใช่แบบว่าเกิดขึ้นมากระทันหันทันด่วนอ่ะ มันไม่ใช่ The Tower ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่จะแตกหักโดยที่คุณไม่ตั้งตัว แต่มันเป็นการจบที่ เหมือนอะ จะรู้มาล่วงหน้านะคะ แต่อาจจะ จะยังไม่ได้ตัดสินใจเท่านั้นเองนะคะ อืม ในลึกๆในใจของคุณเองอ่ะ คุณก็ได้สามถ้วยมานั่นหมายความว่า คุณก็ยังมองออกไปอยู่ว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะคะ คุณเองก็อย่างที่จะไม่ค่อยได้ตัดสินใจ ยังก็ยังชั่งใจอยู่ ยังมองออกไปว่าข้างหน้านั้นน่ะ เอ่อ เรือลำไหนนะที่จะเป็นเรือของเรา หรือว่าเราจะไปทิศทางไหนนะ แต่ถามว่าโอกาสมาถึงไหม อากาศ โอกาสมาถึงแล้วให้เราได้เลือกแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะก้าวไปหรือเปล่านะคะ แต่เราก็ยังมีความลังเลและสงสัยอยู่นั่นเองนะคะ อืม นะคะ สำหรับบางคนนะคะ ที่นะคะ ที่คบกันมานานนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่มีการตกลงปรงใจนะคะ คบหาดูใจกันนะคะ ตกลงทำสัญญาร่วมกันหรือว่า อืม สัญญาร่วมกัน แม่หมอเองไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมานะคะ อีกมือหนึ่งก็เลยต้องจับไว้ มันก็ค่อนข้างที่จะไม่สะดวก ตรงนี้ต้องโทษทีนะคะ อ่า ทำสัญญาร่วมกันนะคะ ดูแล้วนะคะ เรื่องไพ่เงินเงินทองทองเข้ามา หรือว่าไพ่แห่งความมั่นคงนะคะ เอ่อ แน่นแฟ้นนั่นเองนะคะ มีการทำสัญญานะคะ ยื่นข้อเสนอให้กับกันนะคะ มีโอกาสนะคะที่คุณจะหลบตกลงปรงใจนะคะ เป็นครอบครัวอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ครอบครัวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นด้วยนะคะ อืม ความรักที่จะแน่นแฟ้นนะคะ ด้วยที่ทั้งฝ่าย อ่า ฝ่ายชายนะคะ ฝ่ายผู้หญิงนะคะ ก็จะให้ อ่า เขาเรียกว่าไงนะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่บอกว่าเขาก็ยังบอกเรานะคะว่า ช่วงนี้นะคะ อะไรที่คุณทำอะไรลับหลังอยู่อะ อะไรที่คุณทำไม่ดีอะนะคะ เอ่อ กับคนที่คุณรักนะคะ อืม มีคนเข้ามาหาคุณ แต่คุณก็ยังโลเลยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ไพ่เลยบอกว่าระวังนะคะ ระวังจะมีเรื่องขัดแย้งกัน ระวังที่จะมีเรื่องทะเลาะกันนะ นะคะ อืม บางทีอ่ะ การตกลงไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะคะ ขัดแย้ง หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ อืม คนรักนะคะ หรืออาจจะทิ้งปัญหาไว้ให้เราแก้ไขปัญหาเอง อาจจะหันหลังให้กับเราอะค่ะ ระวังไพ่ใบนี้บอกว่า อืม ระวังที่จะขัดแย้งหรือว่าทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเจ้านายเราได้นะคะ บางทีนะคะ เราอาจจะขัดแย้งกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเขา หรือว่ามันไม่ค่อยที่จะเหมือนว่า ไปด้วยกันดีเท่าไหร่น่ะนะ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นระหว่างแบบว่าแฟ-แม่แฟนนะคะ แม่สามีแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม สิ่งรอบข้างนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันก็อย่างที่บอกว่ามันก็ยังเลือกที่จะจบลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างมันต้องจบนะคะ จบทั้งที่คุณรู้อยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นการจบที่ อืม หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ แต่มันก็สามารถที่จะ จบจากสถานะหนึ่งไปเป็นสถานะหนึ่งนะคะ อาจจะจบจากการเป็นแฟน อาจจะจบการเป็นสา- สามีก็ได้ แต่ว่า มันก็ยังคงอยู่กับความเป็นครอบครัวนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่นะคะ เพราะว่าตัวคุณเองน่ะนะคะ อาจจะทำอะไรที่มันไม่ค่อยดีเกี่ยวกับลับหลังเขานะคะ มันอาจจะต้องจบ แต่นะคะ ความสัมพันธ์ของ <coughs> อาจจะจบ แต่ว่าความเป็นครอบครัวก็ยังจะยังอยู่นะ อืม คุณก็ยังอาจจะมีข้อผูกมัดกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องลูกนะคะ นะคะ เรื่องครอบครัว เรื่องลูกเกี่ยวกับเข้า เข้ามา มันเลยทำให้คุณจะต้องแบบว่า ยังต้องติดต่อกันอยู่ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ แต่ นะคะ ระวังถ้าปัญหาคุณไม่เคลียร์นะ คุณเนี่ยระวังที่จะมีเรื่องทะเลาะกันนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าถ้ามีปัญหากันนะคะ ขัดแย้งกันนะ ทะเลาะกันน่ะ ให้หันหน้าคุยกัน เราให้ยื่นข้อตกลงอ่ะ อ่า ทำข้อตกลง ทำสัญญงสัญญากันไว้นะว่าเป็นแบบนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ แต่เพราะว่ายังคงมีความว่าเป็นครอบครัวเข้ามาอยู่นั่นเอง บางคนอาจจะจบจากการเป็นสามีภรรยานะคะ อาจจะมาเป็นฐานะพ่อแม่หรือว่าเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ บางคนที่ไม่สามารถที่จะไปต่อนะคะ อืม โอเคค่ะ นะคะ ก็ดูแล้วนะคะ ไพ่ก็บอกว่านะคะ อืม ถ้าคุณทำอะไรที่มันไม่รับ ลับหลังคนที่คุณรักหรือครอบครัวคุณเองอะค่ะ มันจะจบแน่ค่ะ คุณรู้อยู่แรก อยู่ อยู่แรกแล้วว่ามันจะต้องจบอะนะ มันต้องจบนะคะ แต่ต่อให้คุณไม่อยากจบเท่าไหร่ มันก็เหมือนว่าจบอะ เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยให้อภัยคุณนะคะ อืม แต่อย่างที่บอกว่านะคะ เป็นการจบแต่บางคนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์อย่างเช่น เป็นเพื่อนกันได้นะ จบกันเป็นเพื่อน แต่ว่าความรู้สึกดีๆยังให้กันได้อยู่นะนะคะ มันก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวนะคะ ถ้าใครบางคนรอข่าวนะคะ เกี่ยวกับความรักที่มันจบลงไปนะคะ ว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม บางคนมีโอกาสนะคะ จะได้รับการติดต่อนะคะ ข่าวนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกดี ข่าวที่ทำมันทำให้เรารู้สึกแบบว่า สิ่งที่เรารอคอยอยู่อะนะ บางคนจบไปแล้วอะความสัมพันธ์แต่ก็ยังมีลูกอยู่นะคะ ไพ่บอกอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าฉันมีพร้อมแล้ว มีทุกอย่างนะคะ มีพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินของ ด้านการงานเนาะ แต่เรากลับรู้สึกว่า คนคนนี้ยังรู้สึกว่าเหงาอะนะ ยังรู้สึกเหงา ยังขาดความรักอยู่นะคะ อืม คุณนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่านะคะ บางทีนะคะ โอกาสเข้ามาให้เราแล้วนะคะ กับการที่จะทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่นะคะ ให้เราคว้าเอาไว้นะคะ อืม ให้คว้าไว้นะคะ แล้วก็ทำมันอย่างจริงจังนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราอะนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันเครียดนะคะ ถูกทิ้งให้แบกรับภาระไว้ แต่ไพ่บอกว่าเรายังมีคนในครอบครัวเราอยู่นะคะ คนในครอบครัวคอยให้ความแนะนำหรือว่าอยู่ข้างๆเรา ความรักความอบอุ่นในครอบครัวของเรามีอยู่นะคะ เราไม่อยู่ตัวคนเดียวนะคะ บางคนเนี่ยเราก็ยังมีลูกอยู่นะคะ มีสิ่งดีๆอยู่นะคะ ไม่ได้แย่ซะทีเดียวเนาะ สำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้ของคนโสดเองนะคะ ก็ความรักครั้งใหม่นะคะ ก็ยัง อืม ความรักครั้งใหม่ยังไม่ ยังไม่เห็นอะไรที่มันรู้สึกแบบว่า happy ending เท่าไหร่นะ สำหรับคนโสดนะคะ แต่คุณเองถามว่าอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วนะคะ คนโสดเองแต่แค่มีการคุยไว้เผื่อเลือกอะนะ ยังไม่ตัดสินใจที่จะคบ คบใครนะคะ แต่ก็มีนะคะบางคนที่ ที่คบกันมานานน่ะ คุณอาจจะตกลงปรงใจนะคะ อืม คุณมีคู่ตกลงปรงใจที่จะ อ่า มั่นหมายหรือว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ของอีกต่างฝ่ายต่างเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ เดือนนี้ ค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะก็ อืม สำหรับราศีเมษนะคะ ก็อย่างที่บอกว่า ถ้าจะต้องตัดสินใจอะไรนะคะ คุณจะต้องตัดสินใจด้วยความยุติธรรม ตัดสินใจอะไรนะคะ ค่อยๆคิดนะคะ อย่าได้ใช้เหตุผลนะคะ ในการตัดสินใจ ทำให้มันถูกต้องนะคะ อะไรที่ไม่ถูกต้องให้ทำให้มันถูกต้องนะคะ อืม แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ ความรัก ความมั่นคง อะไรดีๆ มันจะเข้ามา มันจะรออยู่นะคะ เพียงแค่เราจะไขว่คว้าหรือว่า เอ่อ รับโอกาสนั้นไว้ไหม เพียงแค่เราจะเป็นการจบแล้วลุกขึ้นมาทำตัวเองใหม่นะคะ จากคนเดิมที่มันได้ มันได้จบไปแล้ว เราเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆ บางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะไม่ต้องจบ ไม่อยากจบ แต่ว่ามันได้จบไปแล้ว สิ่งสำคัญคือยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ยอมรับความจริงที่ปัจจุบันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเราเดินหน้าต่อไปนะคะ อย่างเข้มแข็งนะคะ เชื่อว่าอะไรใหม่ๆมันรอเราอยู่นะคะ อืม เหมือนเนี่ยค่ะ เหรียญลอยมานะคะ เราก็ยังมี เราไม่ได้อับโชคจนเกินไป ยังมีโชควาสนาเรารออยู่นะคะ อืม โอเคค่ะ สำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย